เอาแจ้งไปทางเพชรมาลัยสิทธิ์ครูนิดครับเก็บมาด้วยครับเก็บมาด้วยเจ็ดพัน เพชรมาลัยสิทธิ์ครูนิด เก็บมาเจ็ดพันนะหรือมีเท่าไหร่ก็รีบแจ้งครับมีเท่าไหร่ก็รีบแจ้ง เพราะว่าทางเพชรนิชาปอปฏิพลนี่วางแล้วที่ เจ็ดพัน แล้วก็เพชรมหาวางไว้ห้าพัน เพชรน้ำฝนวางไว้เจ็ดพัน อ้าว ใครที่รู้ตัวว่าเป็นคู่ต่อกรก็เก็บมาครับโดยเฉพาะคู่นี้เพชรนิชาวางแล้วที่เจ็ดพัน ให้รีบเลยครับทางฝั่งของเพชรมาลัยสิทธิ์ครูนิด ถ้าช้าเสียการนานจะเสียเวลาครับถ้าไม่มีก็รีบแจ้งมา เอาลุงสิงห์ลุงสิงห์มาที่ล็อกผู้บรรยาย เอา ทางฝั่งน้ำเงินมีรางวัลพิเศษไหมครับ อ่าช่วยบอกด้วยถ้ามีรีบเก็บมาครับแดงฟางวางไว้แล้วเจ็ดพัน อ้าวถือว่าไม่มีนะครับทางฝั่งของเพชรมาลัย ไม่มีก็ชกนอกรอบแล้วก็เพชรน้ำฝนวางไว้ที่เจ็ดพันให้กระดกเพชรเพชรสิงห์ทองเก็บมาครับคู่ต่อไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเป็นหน้าที่ธนูเพชรกับพงศักดิ์เล็ก ยี่สิบสามเป็นก้องสยามกับศักดิ์ศรี ยี่สิบสี่เป็นเพชรมหากับยานิสา ยี่สิบห้าเพชรศรีนินกับกระแตน้อย ยี่สิบหกบิ๊กจันกับยอดสยามยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นสิงห์ดำกับเพชรชาละวัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเป็นเพชรมณีกับสุดสาครยี่สิบเก้าเพชรมงคลกับแทนเพชรเอาตามนี้ก่อนนะครับยี่สิบเก้าคู่อ้าว อ้าว โอตีกับ ไอ้เช่าเอาเป็นคู่สามสิบไปเลยครับโอตีอ่าเพราะว่าไปตามนั้นไปเลยอ่าแจ้งมาเนาะ อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสาม อ่าคู่ที่สามสิบ
อ้าวเพชรน้ำฝนครับทีมงานเพชรน้ำฝนก็มารับส่วนเกินเงินด้วยนะครับ กระดกเพชรสู้ สามพัน นะครับ
อ้าวตอนนี้ไล่เรียงไปได้สามสิบคู่นะครับ คู่ที่สามสิบก็เป็นโอตีกับไอเซลนะ อ่าไอเซล แข่งขันไปได้ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคู่ อ่าก็ถือว่าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดีที่น็อกเร็ว
เหลือคู่ไหนที่ยังไม่ได้รายงานตัวครับนี่นะครับเหลือคู่ไหนนะครับยังไม่ได้ยินชื่อนะครับรีบมาแจ้งด่วน
เอาคู่นี้ไม่มีรางวัลพิเศษครับสู้กันสามยกทางโปรโมเตอร์ให้สามยก ทำได้ทำออกได้ออกครับ เอาสามยกนะน้องเต็มที่เลยไม่มีรางวัลพิเศษนอกจากว่าฝั่งน้ำเงินไม่มีครับฝั่งแดงวางที่เจ็ดพันคู่ต่อสู้ไม่มีก็สู้กันสามยก เอายกที่หนึ่งเต็มที่ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคู่เอกหญิงนะ เพชรน้ำฝนกับทางกนกเพชรเพชรน้ำฝนวางหน้าที่เจ็ดพัน
เพชรน้ำฝนนะครับมารับส่วนเกินคืนด้วยเพชรน้ำฝน เอาแหมงน้องไฮครับพบพฤหัสด้วยแหมงน้องไฮ
แจ้งคู่ต่อไปก็เพชรน้ำฝนกับกนกเพชร แล้วก็จะต่อที่ ยี่สิบสองเป็นธนูเพชรกับพงศักดิ์เล็ก ยี่สิบสามเป็นก้องสยามกับศักดิ์ศรียี่สิบสามนะ ยี่สิบสี่เป็นเพชรมหากับยานิสา ยี่สิบห้าเป็นเพชรศรีนินกับกระแตน้อย ยี่สิบหกบิ๊กกันกับยอดสยามยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นสิงห์ดำกับเพชรชาละวันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบแปดเป็นเพชรมณีกับสุสาคร ยี่สิบเก้าเป็นเพชรมงคลกับแทนเพชร สามสิบเป็นทางฝั่งของโอตีกับไอเซล
ตอนนี้สามสิบคู่
ที่ไล่เรียงไปที่เหลือยังไงรีบแจ้งด้วยนะครับที่เหลือยังไงรีบแจ้งด้วย ถ้าไม่มีก็จะจบอยู่ที่สามสิบคู่ ถ้าไม่มีก็จะจบอยู่ที่สามสิบคู่ ถ้าใครที่ไม่ได้ยังแจ้งเข้าคิวก็ รีบแจ้งครับตอนนี้ไล่ได้สูงสุดก็สามสิบคู่ คู่นี้อยู่ในคู่ที่ ยี่สิบสอง
รับทราบนะครับ หัวหน้าคณะนักมวยทุกท่านนะครับรับทราบ
เอาอยู่ไม่อยู่ครับเอาคีบโอ้โห โอเคคีบแน่โดนตามด้วยศอกเลยครับนี่แดงนี่มวยสร้างของสื่อสารเวชสัมพันธ์ เอ้ยสดเหลือหลายครับช่วงนี้ เพชรวิชาปอปฏิพล
ครับฝั่งน้ำเงินก็สู้ยิบตาเลยนะ พยายามกระตุ้นตลอดนะครับให้ขวางให้ขวาง แทงแทงขวางก่อน
แค่สามยกนะครับ
อ่า
หักโอ้โห
อ่า
แต่ผ่านเชือกเลยครับ
ไม่ยอมนะครับใครจะลุกเร็วกว่ากันเอาพอกัน อ่ะ ฝั่งแดงได้จมูกกระเดี่ยว ฝั่งน้ำเงินว่าไง
โอ้อะนี่ฝั่งแดงก็มีคุณพ่อให้กำลังใจอยู่ที่สิงห์ตุ้มพันเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วก็ โรเบิร์ตสายขวัญ เออมากันสีชมพู
เอาน้ำเงินขวาง
เอา พอจะอ่อนกับแข้งไป ทีมออกจากมุมนี่หนูออกจากมุม เอออาศัยเชือกนะตอนนี้หมดยกที่สองครับ
ก็สู้ได้ดี นะแต่ดูน้ำเงินจะอ่อนเนื้ออ่อนตัวนิดนึงนะ พี่เลี้ยงกำลังกระตุ้นนะครับ
แจ้งคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปเป็นเพชรน้ำฝนกับทางฝั่งกนกเพชรคู่ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเป็นธนูเพชรกับพงศักดิ์เล็กยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นหน้าที่ของก้องสยามกับศักดิ์ศรียี่สิบสาม ยี่สิบสี่เป็นเพชรมหากับยานิสายี่สิบห้าเป็นเพชรศรีนินกับกระแตน้อยยี่สิบหกลิกกันกับยอดสยามยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเป็นทางฝั่งสิงห์ดำกับเพชรชาละวันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเป็นเพชรมณีกับสุดสาคร ยี่สิบเก้าเพชรมงคลกับแทนเพชรแล้วก็สามสิบก็เป็นทางฝั่งโกตีกับไอ้แซว
โดยเฉพาะคู่สุดท้ายโอตีนะครับ มีมาแล้ว หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
อ้าว
คู่สุดท้ายนะครับ
ทราบตามนี้ครับรับทราบตามนี้
มีแล้วแฟนมวยเราก็จะพึ่งหนี
เหลืออยู่อีกประมาณสักแปดเก้าคู่
นะ สู้ดี เออล้มลุกพร้อมกันอีกต่างหาก อ้าวแดงชักโมโห จับคอ น้ำเงินสู้ยิบตาทีบสกัด เวียง เอาไหลไปลง เอาแล้ว อ่ะ
ลุกขึ้นวิ่งเข้าหาเลยครับดุเหลือเกินครับเพชรนิชา นี่โรเบิร์ตบอกว่าพอแล้วนะมวยไม่สนเอาโดนหมัดหมัด เอ้ พยายามตั้งกำแพงครับ ผลักเอาหมัดมา ยัดขวา หมัดขวาเอาหมัดโอ้โหพยายามชกได้แม่นเหมือนกัน เพชรมาลัย ทีมงานศิษย์ครูนิดจากสำโรงทาบ นี่แทงเบาๆเอาแรก
อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะ
เอาถีบ ถีบอีกแล้วปัดแข้งขวาเอา เอา เออ ไม่แน่นะสมาชิกไม่แน่นะ เออเอาทำได้ทำเอาถีบอีกปัด โอ้เพชรยานิชาก็ ถือว่าปักหมัดไม่เป็นเอาคีบโอ้โห เอ้แกคีบแกยัดเนี่ยเล่นเอาเบื่อหน่ายโลกเลยครับ
จบยกที่สามนะครับโอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วยครับนี่ไม่ธรรมดานะครับคู่นี้ นะครับศิษย์มีครูทั้งคู่นะครับสู้กันยิบตานะครับถึง กรรมการไปที่ แจ้งนะครับวันนี้มาแข็งแกร่งกว่า นะครับ เจ้าน้ำเงินนี่ อ่ะกระดูกกระเดี่ยวยัง